สารวัตรโจ ผู้ตายชื่อติงเสี่ยวเฟยสาเหตุการตายคือถูกปืนยิงระยะเผาขน ยังไม่เจอหัวกระสุนกับปลอกคาดว่าคนร้ายจงใจเก็บกวาดไปแล้วน่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับการใช้อาวุธปืน
ไม่นึกเลยว่าก่อนฉันติดคุกโปรเจกต์ที่มีส่วนร่วมทำเพิ่งจะสร้างเสร็จตอนนี้
ตั้งแปดปีแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมากเลย
คุณใต้จูฝู คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรม ขอเชิญกลับไปสอบปากคำกับเรา
นี่คือหมายค้น
พูดตรงๆเลยนะ คุณรู้ไหมว่า X เป็นใคร
คนคนนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายของใต้จู่ฝู ในมือของเขามีธุรกิจมืดของเฉียนเฟิงมาตลอดหลายปี ด้วยนิสัยของใต้จู่ฝูเขาไม่ยอมให้ใครรับรู้ ใต้หยงเฉียงก็ไม่เคยรู้